กอไก่ กอไก่อยู่ยาว กดเกินนาวก็ไก่นาวนา ก็โกนเกินกันก็กาการการบาเอาใจกา รอดานใจจีจดยินดีตันจดตานีนีจดยายาเย
ซอโซ่ล่ามที
จด
ซอโซ่ล่ามที
จดโจนามจีจดตะเจอกูกะ จอดินโตปะ จดตาตาจมวันจดตาตา อุนันจดตานานหน่อย ตาตาตากะจดตาเตาเนินนอนหาเย็นไม่มอนจดเจ็ดเจ็ดมนจดเตาน้ำจุ่มจดโดนเจ็บอ่อนจดตาจดจน
ทอธง
โจจนจีนมเฮากับใจ มามาไม้ปับจมปะปาตากลมปะปืนนำนะ ปะปาโดน ปะปันตาตัน
พอพานวางตั้ง
ปะปาตันตา ปะปันตา ตัน ปะปะเป้ากันไป มามากุดกัดโยยาเดียวยายโยโยไปไปนอนยิงตายยามาแม่นมยา โยยายาเย็บตาโยจะดีหยดยาวโยโยเดินนาวนอนเขายิบใจ อาโยตานานันอ่อนเอา
ออ่าง
ออานเนยอ่อน เอาตาโต
เก่งมากตบมือให้ตัวเองก่อน
เอ
ตบมือให้ตัวเองก่อน เก่ง
เอ บี จี จี เอฟ
อี
อี เอฟ จีเอส D
ไอ ไอ
I J J L M O P
N N ก่อน
N O P Q R S T U V W X Y Z
เก่งตบมือให้ตัวเองด้วย อ่ะทีนี้เอาหนึ่งถึงยี่สิบ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
ตอน สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ
สิบ สิบหนึ่ง
สิบหนึ่ง สิบสองยี่สิบ
สิบสามก่อน
สิบสาม ยี่สิบ
สี่
สี่
สิบห้า
สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ
เก่งมากตบมือให้ตัวเองด้วย ตบมือให้ตัวเองด้วย เยี่ยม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  น้องปีใหม่ชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไร หืม เดี๋ยวฟังพ่อก่อน
เราจะตัว
เดี๋ยวน้องปีใหม่ชื่อจริงชื่ออะไร เด็กหญิง
จุติการบันเตา
โอเค